สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องแอ้ว บ้านชาติพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย วันนี้ดังเหม่อๆ พี่น้อง อากาศหนาวแฮงแฮง จ่มอยู่แปดแปดพี่น้อง จ่มอยู่ จ่มว่าช่วงเดือนธันวาเป็นหยังมันคือบ่หนาว มาที่นี่มาข้ามปีใหม่มา ถืกวันที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 2 เป็นต้นมาพี่น้อง เบิ่ง แดดงานออก หนาวคักพี่น้อง ต้มน้ำอาบบาดนี้เฮา หนาวกระดอกกระเดือพี่น้องเอ้ย อุณหภูมิลดฮวบฮาบพี่น้อง เช้านี้ก็ 17 องศาพี่น้อง หนาว บายน้ำก็บ่ได้ ตวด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 อยู่ พี่น้องเนี่ย ขนาดส่ำใด โอ้ย เบิ่ง บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดา หนึ่ง บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง หนาว บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเบิ่ง หม่องเก่า ภาพเก่าๆ พี่น้อง ถ่ายคือเก่า กับบรรยากาศมื้อนี้พามาชมกับบรรยากาศหนาวแฮงพี่น้อง มื้อนี้ 17 องศายามเช้า เบิ่ง ลม หนาวเด้อพี่น้องนี่ ผ้าห่ม อันเมื่อคืนนี่ห่มห้าผืน หนาวแฮง วันนี้วันที่ 7 บ่ มาสิไปต่อ พ.ร.บ. รถเด้อมื้อนี้ มันบ่ได้ไป บ่สบายนำกับปานนั้น ตื่นมาก็ขอให้ได้เงิน ร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพดี โอ้ย หนาวปานใดกะพุ้น หนาว หนาวพี่น้อง จะมาหนาวกระดอกกระเดือ เย็น เบิ่ง หนาวแฮงคัก แดดกำลังสิขึ้นพี่น้องเบิ่ง หนาว ว่าสิบ่หนาวก็หนาว ผู้มันมักปล่อยว่าวก็จะไปปล่อย ปล่อย นกฮู เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาตินำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ